สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel นายทาโร่พยากรณ์ by kru.A ค่ะ การทำนายดวง 7 วันแรกของปีขาล 2565 ของราศีเมษและราศีพฤษภนะคะ การทำนายครั้งนี้จะทำนายด้วยกัน 2 ดวงนะคะ ก็คือดวงชะตาของชาวราศีเมษก่อน แล้วจากนั้นจะเป็นการทำนายดวงของชาวราศีพฤษภค่ะ เราจะมาขอไพ่ได้ช่วยทำนายดวงของชาวราศีเมษและลัคนาราศีเมษนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศี รายละเอียดของลัคนาและราศีอยู่ที่ description รายละเอียดใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมค่ะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางค่ะ ราศีเมษโอ้โห ใบแรกเลยนะคะ ได้ไพ่เศรษฐีนีค่ะ ใบที่2ได้ไพ่7ดาบ 3 7ไม้เท้า 4 6ไม้เท้า 5 ควีนถ้วย 6 7เหรียญ 8 7 9ถ้วย 8 5ถ้วย 9 Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชคชะตา และ 10 ก็คือไพ่ King ดาบ ราศีเมษคะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ช่วงนี้การเงินอาจจะสะพัดนะคะ ได้โชคลาภเงินทองเงินไหลมาเทมาอาจจะได้ถูกรางวัลนะคะ ใหญ่จาก ต้นปีที่ผ่านมาหรืออาจจะจับฉลากรางวัลได้รางวัลใหญ่ๆมาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การเงินจะดีมากรวยมากปังมากเงินเข้ารัวๆเลยนะคะ ชาวราศีเมษดวงการเงินรุ่งพุ่งแรงได้ครอบครองเงินจำนวนมากนะคะ มีแต่ไพ่เงินเข้ามาทั้งนั้นเลยถือได้ว่าชาวราศีเมษโดยส่วนรวมโดยทั่วๆไปจะต้องได้เงินได้ทองต้องมีโชคเงินทองเข้ามาเงินทองสะพัดมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่สถานการณ์ต่างๆรอบๆตัวชาวราศีเมษอย่าทำอะไรผิดนะคะ อย่าไปทำอะไรที่มันเป็นการละเมิดกฎระเบียบข้อบังคับหรือกฎหมาย เพราะมีเกณฑ์ที่จะอาจจะถูกจับหรือว่าอาจจะถูกลงโทษนะคะ หรือขับรถก็อย่าเร็ว อย่าพาไฟแดงนะคะ อย่าขับเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดอาจจะมีใบจดหมายจากกรมตำรวจติดตามมาก็ได้นะคะ หรือการทำอะไรที่เป็นการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือปิดบังซ่อนเร้นนะคะ มีความลับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่ชอบ หรืออาจจะจับได้นะคะ ว่าคุณแอบทำอะไรลับหลังผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ส่วนเรื่องของการงานนะคะ การงานเนี่ยอาจจะต้องออกแรงเหนื่อยหน่อยนะคะ ขจัดปัญหาหรือแข่งขัน หรือต้องประลองฝีมือนะคะ วัดฝีมือกัน ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จเพราะคุณเก่งกว่าคู่แข่ง คุณมีดีกว่าคู่แข่งนั่นเองนะคะ การประมูลจะชนะ การแข่งขัน การสอบแข่งขันจะชนะนะคะ ดังนั้นก็ตั้งใจนะคะในการที่จะ ลงประชันฝีมือนะคะหรือออกแรงนะคะเพื่อที่จะเอาชนะคู่แข่งขันต่างๆได้การงานประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ที่จะได้รับ การเฉลิมฉลองนะคะสิ่งที่ดีเกิดขึ้นมานะคะข่าวดีที่ได้รับจากการงานการที่การงานพบกับความราบรื่นนะคะได้รับการ support ส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้การ ให้เกิดความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเปิดทำงานมาปุ๊บนะคะ7วันแรกได้ขึ้นตำแหน่งใหม่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมีเกณฑ์ไปเป็นไปได้ค่ะ ในเรื่องของผู้หญิงนะคะ อาจจะมีปัญหากับ แม่นะคะบางคนอาจจะมีปัญหากับแม่หรือบางคนอาจจะมีปัญหากับภรรยานะคะดังนั้นต้องค่อยทีถ้อยอาศัยระมัดระวังคำพูดคำจากับผู้หญิงผู้หญิงที่เป็นแม่ผู้หญิงที่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือดูแลนะคะทำกับข้าวให้เรากินหรือว่าดูแลเราชาวราศีเมษต้องระมัดระวังนะคะจะมีความขัดแย้งกับผู้หญิงที่เขา แก่กว่าเรามีอำนาจมากกว่าเราหรือคนที่เขาคอย support ดูแลเรานะคะอย่างเช่นแม่หรือภรรยาเป็นต้นนะคะ การเงินนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะมีเงินลงทุนหรือว่ามีเงินเก็บเงินกองเงินกู้นะคะใครที่จะไปกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะสามารถดำเนินเรื่องได้ค่ะอาจจะติดต่อประสานงานอะไรเหนื่อยหน่อยแต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะสำหรับเงินที่จะเอามาลงทุนหรือต่อยอดทำธุรกิจการค้ามีเงินเข้ามานะคะจากการเงินการบัญชีการธนาคารกู้แบงก์กู้ธนาคารหรือว่าเงินในการลงทุนค่ะระมัดระวังนะคะคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะเป็นคนประเภทแบบ รักที่เติมไม่เต็มพวกเจ้าชู้นะคะพวกที่ว่าพูดจาสร้างฝันแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรจริง ดังนั้นต้องระมัดระวังการที่จะมีคนที่มีรักซ้อนเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็ ในเรื่องของ ภายในบ้านภายในครอบครัวนะคะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกไม่พึงพอใจเรารู้สึกขัดอกขัดใจขัดแย้งกับคนในบ้านขัดแย้งกับคู่ครองคนรักนะคะดังนั้นก็คงจะต้องมีการให้อภัยหยวนบ้างยอมบ้างปลงบ้างเพื่อที่จะให้ความยืดหยุ่นเนี้ยมันช่วยประคับประคองนะคะสถานการณ์ที่จะมีเรื่องของการระหองระแหงหรือกระทบหรือไม่สบายใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะภายในบ้านค่ะความคิดภายในใจนะคะคุณอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตมันดีขึ้นอยากมีโชคอยากมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตหรือบางคนอาจจะอยากจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนธุรกิจต่างๆนะคะ สุดท้ายนะคะ King of Swords คุณจะเป็นคนที่ฉลาดขึ้นเก่งขึ้นในปีใหม่นี้นะคะแต่คุณก็จะมีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะการงานต่างๆธุรกิจต่างๆอาจจะมีเข้ามาทำให้คุณยุ่งทำให้คุณเครียดทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเก่งขึ้นคุณจะต้องสตรองขึ้นคุณจะต้องมีการเรียนรู้นะคะสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะคะคุณจะ เอาตัว รอดเพิ่มมากขึ้นดีมากขึ้นนะคะแต่ต้องเป็นคนที่กล้าตัดสินใจนะคะมีความรู้เยอะๆอ่านหนังสือเยอะๆหรือว่ามีการพัฒนาตัวเองนะคะไปศึกษาอบรมนะคะออนไลน์ออฟไลน์ได้หมดเลยก็จะช่วยทำให้การเริ่มต้นในปีใหม่นี้ทำให้คุณเนี่ยลุล่วง ปัญหาอุปสรรคหรือแก้ไขสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาได้เป็นอย่างดีแล้วคุณจะเก่งขึ้นค่ะคุณจะฉลาดขึ้นแล้วคุณก็จะเป็นคนที่เป็นผู้นำที่ดีได้นะคะด้วยความสตรองความเก่งความฉลาดและความรับผิดชอบของตัวคุณนั่นเองนะคะสำหรับชาวราศีเมษค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาที่ราศีพฤษภค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภจะเด่นทางด้านใดบ้างนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ส่งพลังงานมายังดวงชะตาของชาวพฤษภราศีพฤษภและลัคนาพฤษภค่ะ7วันแรกในปีขาลดวงชะตาของชาวพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ1ถึง7มกราคม65 10ใบต่อไปนี้เป็นการทำนายดวงแบบโดยรวมของชาวพฤษภนะคะ Justice 9เหรียญ8ถ้วย8ดาบ ราชินีไม้เท้า10ดาบ1ไม้เท้า3ไม้เท้า9ถ้วย และ10ถ้วยค่ะ ดวงชะตาของชาวพฤษภในช่วง7วันแรกของปีขาล 2565 นะคะก็จะเด่นในเรื่องของความรักค่ะนะคะความรัก จะ happy ending นะคะความรักคู่ครองบุตรหลานบริวารนะคะครอบครัวเป็นสุขนะคะ happy family นะคะทีนี้นะคะดวงชะตาของชาวพฤษภเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่จะมีอำนาจวาสนานะคะอาจจะอยู่ในระดับของผู้ที่เป็นผู้นำนะคะเจ้าของกิจการหรือระดับผู้อำนวยการนะคะดังนั้นคุณจึงมีอำนาจอยู่ในตัวเองในการตัดสินใจหรือการที่จะพิจารณาเรื่องราวต่างๆคุณมีเกณฑ์ที่จะมีอำนาจในการตัดสินใจมีอำนาจวาสนานะคะการเงินการทองสะพัดนะคะมีฐานะที่มั่นคงร่ำรวยนะคะดังนั้นชาวพฤษภเนี่ยก็ถือได้ว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีคนเกรงอกเกรงใจมีบารมีนะคะหรือการตัดสินปัญหาต่างๆและการแก้ปัญหาต่างๆของคุณอาจจะมีความเมตตามีความประนีประนอมมากยิ่งขึ้นก็จะช่วยทำให้ชีวิตของคุณนั้นได้รับการ เคารพนะคะได้รับการยอมรับนะคะในเรื่องของความมีน้ำใจของคุณในเรื่องของบารมีของคุณอำนาจของคุณก็จะได้รับการยอมรับ นะคะการเงินดีค่ะนะคะการเงินจะเข้ามาเป็นลักษณะของ น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะเข้ามาเป็นช่วงๆนะคะช่วงไหนอาจจะมาเยอะแล้วก็บางช่วงก็อาจจะถดถอยลดน้อยลงไปดังนั้นช่วงไหนงานเข้าเยอะนะคะหมายถึงเงินที่จะมาพร้อมกับงานด้วยก็รีบกอบโกยรีบตักตวงนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางด้านการเงินด้วยการเงินคล่องนะคะในช่วง7วันแรกของปี65นี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลนะบางคนอาจจะได้ไปต่างประเทศอาจจะต้องไปทำงานหรืออาจจะต้องกลับไปเรียนหรืออาจจะต้องมีการไปติดต่อนะคะไปเที่ยวก็ได้นะคะดังนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลจากบ้านจากเมืองนะคะจากบ้านเกิดเมืองนอนจากคนอันเป็นที่รักนะคะหรือบางคนอาจจะต้องแบบว่าเดินทางไปทำงานอีกที่หนึ่งนะคะห่างจากคนรักห่างจากครอบครัวมีเกณฑ์คิดถึงบ้านเสียใจนะคะหรือบางคนอาจจะทะเลาะกันแล้วแยกกันนะคะไม่ได้อยู่ด้วยกันในช่วง7วันนี้ก็ได้นะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพสายตาค่ะหัวนะคะแล้วก็ช่วงท้องด้วยนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหานะคะตาผ้ามัวมึนงงไมเกรนนะคะหรือว่าปัญหาในเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้ออึดอัดใจนะคะดังนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะของอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มีเข้ามาเป็นลักษณะปัญหามืดแปดด้านนะคะ ถ้ามีปัญหามืดแปดด้านเข้ามาเนี่ยนะคะตามดวงชะตาบอกว่าให้แก้ไขโดยใช้อำนาจวาสนาของตัวเองนะคะในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ให้ใช้ความยืดหยุ่นอารมณ์อร่วยถ้ามีปัญหาขัดแย้งกับผู้อื่นให้ใช้ความเมตตาความยืดหยุ่นความอารมณ์อร่วยในการแก้ไขปัญหาจะได้ประนีประนอมกันจะได้ไม่ต้องมีปัญหายืดเยื้อนะคะตกลงกันได้ด้วยวาจาหรือไม่ได้ใช้ความรุนแรงนะคะ ระวังจะมีปัญหากับผู้หญิงที่เป็นเจ้านายผู้หญิงที่มี ความสามารถนะคะผู้หญิงที่ฉลาดผู้หญิงที่เก่งผู้หญิงที่มีความสามารถในเรื่องของการงานระวังจะขัดแย้งกับผู้หญิงนะคะ working woman ผู้หญิงทำงานด้วยนะคะหรือเจ้านายนั่นเองนะคะแล้วอีกเรื่องนึงนะคะก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะในช่วงปลายสัปดาห์ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของปัญหาอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพก็ได้ระวังทีนี้ให้ระวังหลังกระดูกนะคะแล้วก็ในเรื่องของการหกล้มนะคะหรือปัญหาที่ยืดเยื้อมาคุณอาจจะอดทนกับสภาวะเจ็บไข้ได้ป่วยบางสิ่งบางประการนะคะบางคนอาจจะ ปวดหัวมานานละแต่ยังไม่ได้ไปหาหมอสักทีนะคะดังนั้นต้องระมัดระวังนะคะว่าปัญหาที่มันยืดเยื้อมานานแล้วอาจจะเกิดทำให้มันเป็น โรคภัยไข้เจ็บที่มันต้องรักษากันแบบใหญ่โตอาจจะต้องมีการผ่าตัดอาจจะต้องมีการ ฟื้นฟูร่างกายค่อนข้างนานนิดนึงนะคะดังนั้นก็ต้องคอยตรวจสอบดูแลสุขภาพสังเกตป้องกันสุขภาพของตัวเองให้ดีๆระวังการติดเชื้อหรือว่าอะไรที่มันแรงๆเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเอาไว้ด้วยนะคะอาจจะมาจากการเดินทางก็ได้นะเพราะฉะนั้นการเดินทางต้องป้องกันตัวให้ดีๆนะคะเรื่องของโรคติดต่อต่างๆค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โอกาสดีเข้ามานะคะชาวพฤษภคะอาจจะได้งานใหม่ค่ะหรืออาจจะได้โอกาสดีที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะอาจจะเป็นโอกาสในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าโอกาสดีๆต่างๆที่จะมีเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานหรือโอกาสด้วยก็ได้นะคะ การติดต่อกับคน ต่างๆนะคะราบรื่นดีใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารการคมนาคมต่างๆนะคะคุณจะ มีความ สดใสนะคะราบรื่นในเรื่องของการติดต่อเจรจาประสานงานนะคะการไปอบรมการพบผู้คนมากมายการที่จะไปสัมมนาต่างๆนะคะการที่จะต้องไปติดต่อกับลูกค้าต่างๆถือได้ว่าราบรื่นพบความสำเร็จนะคะ ในความคิดภายในใจของคุณเนี่ยคุณกำลังคิดถึงความมั่นคงอยากให้ชีวิตพบกับความสุขพบความมั่นคงหรืออยากจะเติมเต็มความสุขต่างๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตหรือครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นเอาเป็นว่าในเรื่องของความรักนะคะก็คุณจะพบกับความสุขความสำเร็จนะคะพ่อแม่ลูกใครที่คิดอยากจะได้ลูกนะคะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้สมหวังนะคะหรือว่าใครที่คิดอยากจะให้ของขวัญกับครอบครัวอาจจะเป็นบ้านหรือเป็นที่ดินนะคะหรือจะเป็นรถของครอบครัวคุณก็มีเกณฑ์ที่จะทำความฝันให้เป็นจริงคุณได้มีเกณฑ์ที่จะทำให้ครอบครัวนั้นนะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะนี่ก็เป็นการทำนายนะคะแบบโดยรวมให้กับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนั่นเองนะคะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับการติดตามฝากติดตามกันด้วยนะคะ Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ค่ะเป็นกำลังใจให้กันด้วยกันกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะคลิปดีๆพลังบวกจากการอ่านไพ่ทาโร่สื่อถึงคุณทุกวันทุกวันพร้อมเคล็ดเสริมดวงกดติดตามให้กำลังใจอาจารย์เอด้วยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ